สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาเปลี่ยน เขาเรียกว่า ลูกค้าว่าแหนบมันแข็งนะครับ จะ ให้ช่างถอดแหนบออก ความสูงก็ยังอยากได้ใกล้เคียงเดิมกลัวจะไม่มุดซุ้มนะครับ มุดซุ้มในที่นี้หมายถึงว่าตัวซุ้มล้อนะ ไม่ให้มันมุดลงไปอย่างนี้นะครับ ให้มันสูงขึ้นมาเท่าเดิมนะครับ ยังอยากได้ทรงเดิมแต่ว่าอยากได้นิ่มขึ้นเนาะเพราะว่า ลูกพี่บอก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ บรรทุกหนัก ตู้หนักๆเหมือนแต่ก่อน นะครับ ก็จัดให้ตามนั้นครับ คันนี้ช่างก็ เคยทำไปได้4 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยตู้ค่อนข้างจะหนักนิดนึงเนาะ ก็ พอตอนหลังบอกว่า กระแทกมากไม่ไหวนะครับ พอหลังจาก แต่รถเบาอ่ะน่าจะกระแทกนิดนึงแหละครับ เพราะว่าช่างเผื่อไว้ หลายแผ่นอยู่เหมือนกันนะตอนหลัง ก็คือเปลี่ยนแหนบใหม่แล้วก็เอาของเก่าเสริมด้วยนะครับ แล้วก็เอา ตอนนี้ก็ทีแรกกะว่าจะออกแค่แผ่นเดียว ลูกพี่บอกว่า2 แผ่นดีกว่า แผ่นเดียวกลัวเอาไม่ไหวอยากได้นิ่มๆนะครับอยากได้นิ่มๆก็นิ่มๆได้ครับ ก็จัดให้ ตามนั้นก็ดึงออก2 แผ่น แต่2 แผ่นช่างก็เอามาตัดทำเป็นตัวล่างไปเนาะเอาเพราะว่า จำนวนชั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือ10 ชั้น 10 ชั้นในที่นี้ก็คือจำนวนแผ่นเนาะ10 แผ่นไม่รวมตัวหูโช้คที่ช่างนับนะครับ ก็จะทำให้มันได้10 ชั้นเท่าเดิม ความสูงรถเบาก็จะใกล้เคียงเดิมนะครับ อาจจะ ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ คิดว่าไม่น่าเกินเซนเนาะสำหรับรถเบานะ แต่ว่าถ้ารถหนักก็ คงต่ำกว่าเดิมหลายเซนอยู่นะครับ ต่ำกว่าเดิมหลายเซนอยู่ สัก3 4 3 2-3 เซนนะครับ เพราะว่าออกเป็น2 แผ่น มันจะได้นิ่มนิ่มนวลเนาะ โอเค แต่ว่าก็คือไม่อยากให้ ช่างก็เลยไม่อยากให้มันต่ำมากเกินไปก็ใส่ เอาจำนวนชั้น เท่าเดิมไปนะครับ ก็เอา ไปหาแหนบเก่าไม่มี <laughs> เลยจำเป็นต้องเอาแหนบเดิมติดที่เอาออกนะครับ เอามาตัด แล้วก็เสริมตัวล่างเข้าไปนะครับ เสริมเป็นตัวค่อนข้างจะ ยาวก็คือตัวสั้นนั่นแหละ แต่ว่าไม่ให้สั้นมากเนาะ เอามาใช้ประโยชน์หน่อยนะครับ มาช่วยรัดตรงแถว แถวบ่าสแลกนิดนึงนะครับ กันไว้นิดนึง ให้คอมันแข็งแต่ว่าคอด้านล่างเท่านั้นนะครับด้านบนก็จะนุ่มนวลเพราะว่าปีกเอาเขาเรียกว่าเอาช่วงตัวความยาวเนี่ยออกพอตัวความยาวออกเนี่ยมันก็จะ อ่อนได้เยอะ อ่อนได้เยอะขึ้นครับ ถ้าเป็นเรียงเป็นชั้นแบบเป็นปึกแบบสามเหลี่ยมอย่างที่ช่างเรียงให้ลูกค้าเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะวิ่งค่อนข้างหนักกันนะเป็นบางครั้งนะครับช่วงนี้ก็คือไม่ได้หนักแล้ว ก็จัดให้ตามอย่างต้องการนะครับ ปรึกษาได้ คันนี้ที่ว่า4ปีสลักแหนบก็พังหมดแล้วนะครับ บูสลักแหนบยัง สลักแหนบเนี่ย ช่างแนะนำนะครับก็ประมาณสัก 4-5 ปีถ้าอาจจะบีเข้าอยู่นะ ก็สักไม่เกิน 4-5 ปีนะก็ควรจะต้องเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะครับอย่าให้มันสึกมากเกินไปมันจะไปลามไปพวกตัวเสื้อครับ ลามไปพวกตัวเสื้อ นะตัวเสื้อตุ๊กตาเนี่ย พอมันรับไม่อยู่เนี่ย หมายถึงว่ามันแห้งเนี่ยมันก็ พอแหนบ สลักมันแห้งสนิมขึ้นมันจะไปเกาะ คราวนี้มันจะไม่ค่อยหมุนแล้วมันก็จะไปงัดกระแทกกึ่งกระแทกนะครับตัวบ่าตัวเต้าพวกเนี้ย จะเสียหลายคันที่ช่างเจอแบบว่าก็คือ ไม่รู้ว่าเรียกประหยัดหรือไม่ได้ดูเนาะ เพราะว่าอาจจะบีไม่เข้ามานานมากก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวเปลี่ยนทีเดียวแต่เปลี่ยนทีเดียวเนี่ยถ้ามันไม่ลามขึ้นไปข้างบนไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าลามไปข้างบนเมื่อไหร่อย่างฝั่งนู้นนะหลวมหน่อยนึงนะครับ หลวมหน่อยลามไปข้างบนมันก็จบละตอนนี้ก็ แก้ยากยิ่ง ที่มีหมุด ย้ำอย่างเงี้ยออกเข้าออกยากมากนะครับ เข้าไม่เท่าไหร่เอาเวลาเอาออกเนี่ยมันไม่ได้แค่3ตัวข้างหน้านะข้างล่างอีกนะ ข้างหน้าว่าออกยากข้างล่างออกยากกว่านะครับ ตีกว่าจะออกไม่ใช่ธรรมดา ขนาดช่างเคยถอดที่เขาตัดมาทั้งคัสซีมานั่งเลาะอยู่กับพื้นยังโอ้โหกว่าจะออกได้แต่ละตัว เคยออกอยู่นะ ใช้เวลาเยอะไม่จำเป็นก็ไม่อยากทำจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย เพราะว่า หน้างานอย่างเงี้ยใช้ไฟเลาะบางทีสายไฟก็เดินอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างข้างใต้ เคย อุบัติเหตุอยู่ทีนึงไม่ทันได้มองจริงๆเลยแรกๆที่ทำเนี่ย ไปตัดไปเลาะไป สายไฟขาดเป็นกองเลย 5-6 เส้น มานั่งต่อทีละเส้นละเส้นนะกลัวพลาดเหมือนกัน ต่อทีละเส้นแต่นานแล้วนะตั้งแต่เริ่มใหม่ๆ ไอ้เราก็ไม่ทันได้ดูนะหวังดีก็ ตัดเลย เอาสั่งลูกน้องตัดเขาไม่ทันได้มองกัน เอามือเอ้าตายเลยควันลุก ไฟลุก เห็นนะนานนานมากนานมากเคสแรกๆที่ช่างเข้ามาดูแล นะครับ เวลาเพื่อนๆทำนะครับขันน็อตสแลก สะดือแน่นๆแล้วเนี่ย ช่างแนะนำให้ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วตีหัวให้มันบานออกนะครับ ตีหัวให้มันบานเป็นแบบนี้ แต่ต้องขันให้แน่นก่อนนะ ขันแน่นๆก่อนนะครับ แน่นๆเลยพอแน่นเสร็จแล้วก็เอาสัก ตีสัก 2-3 ที 3-4 ทีครับให้มันเป็นบานเป็นดอกเห็ดอ่ะ ในกรณีที่ใส่หมอนแหนบได้นะ ถ้าใส่ไม่ได้เป็นบางรุ่นก็ ต้องตัดเสมอเหมือนกัน นะครับ ต้องตัดเสมอเหมือนกัน โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาโทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับ คาดว่าไม่น่าประมาณสักเที่ยงก็น่าจะเสร็จละวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ